สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์คนดีคนเดิมอีกแล้วครับ วันนี้มีรถปรับสภาพเข้าใหม่ 1 คันครับ เป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2013จด14 สีบรอนซ์เงินอยู่ตรงหน้านี้เลยครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น CNG นะครับ สายประหยัดหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ออกได้ทุกอาชีพครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่เลยครับ มีบริการรถสไลด์จัดส่งทั่วประเทศไปเลย ถ้าใครไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์ด้วยตนเอง หรือมารับรถด้วยตัวเอง จัดส่งทั่วประเทศครับ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นครับ ผมจะพาไปรับชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ว่าคันนี้น่าใช้ขนาดไหนครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นไฟ multi-reflector คู่หน้าครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นครับ ตาโตโยต้าชัดเจนครับอยู่ตรงกลาง กันชนหน้านะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินครับ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมแล้ว ป้ายทะเบียนกไก่ต่อเต่า 589 ปทุมธานี ต้องบอกว่าทางเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกทมให้นะครับ จะไม่ได้ตัวเลขนี้ไป กันชนหน้าครับ แนบชิดติดกับแก้มครับ เสมอเสมอร่องไฟสวยๆแบบนี้ แม็กอัลลอยเดิมโรงงานครับ สีบรอนซ์เงิน รัดด้วยยางกุดเยียครับ ยางกู๊ดเยีย19565 R15 ครับ ยางได้เป็นยางปี เดี๋ยวผมขออนุญาตดูปียางแป๊บนึง ยางปี 2022 ครับ ต้องบอกว่าดอกยางเหลือๆครับ คมๆเลย ร่องยาง ให้ดูสภาพภายในซุ้มล้อกันบ้างครับ ซุ้มล้อเดิมๆ ซีลทางมะพร้าวสวยๆแบบนี้ครับ เบ้าโช้คเดิมอยู่นะครับ มาร์กสียังอยู่สวยๆ เดิมโรงงาน ไม่มีรอยตัดต่อครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยอาร์คใหม่นะครับ ทางเพชรยนต์รับประกันให้ครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอน กับสีเปลี่ยนสีไม่มีครับ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับพับไฟฟ้าเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ผมให้ดูสภาพหลังคาก่อน ผมจะให้ดูทั่วคันเลย ดูให้มากที่สุดครับ เท่าที่ผมจะพาดูได้ หลังคาสวยๆเงาๆครับ กระจกแท้เดิมโตโยต้าครับ แท้เดิมโตโยต้ารอบคันเลยคันนี้ แท้เดิมแน่นอน ในส่วนของฟิล์มนะครับยังไม่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวป๊อปแถมให้ครับหากพี่ๆท่านใดสนใจ คิ้วรีดน้ำโครเมียมครับสวยๆเงาๆ มือจับได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ 1.6G ตัวนี้ 1.6G CNG ครับสายประหยัดครับ ให้ดูโครงสร้างกันก่อนครับสวยๆเงาๆแบบนี้ครับ สวยเดิม รับประกันบอดี้โครงสร้างให้ครับหัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขครับ แผ่นเพจเดิมๆสวยๆ นี่ครับ ดูทุกจุดเลย ซีลอาร์คคมๆครับสวยๆแบบนี้ เล็บจิกเข้านะครับ ชมประตูหลังกันบ้างครับ นี่ครับซีลเดิมสวยๆ ท่านใดหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังครับ ประหยัดน้ำมันเติมแก๊สได้ครับ แก๊สเติมทีถังละ200นิดๆครับ วิ่งได้กันยาวๆเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับรถคันนี้ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนแน่นอนครับ เพชรยนต์การันตีให้ครับ ไม่ให้เสียชื่ออย่างแน่นอน ไม่เอารถแท็กซี่มากับสีทำใหม่อย่างแน่นอนครับ ไฟท้ายครับสวยๆคมๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยครับ สติกเกอร์โลโก้ตาโตโยต้าโครเมียมอยู่ครบเลย คิ้วฝาท้ายโครเมียมสวยๆครับ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ กล้องหลังผมต้องแจ้งก่อนนะครับเจ้าของเก่าถอดกล้องติดอยู่ตรงกระจกออกไปแล้วครับ แต่ยังมีร่องรอยมีสายอยู่ครับหากไปติดตั้งเพิ่มได้เลยตรงนี้ต่อสายได้เลย ไฟทับทิม2ดวงครับติดกันชนท้ายมาให้ สวยๆแบบนี้ ผมให้ดูภายในกันบ้าง อันนี้เป็นกุญแจนะครับรีโมทแบบไขครับ ผมให้ดู บอดี้ครับเน้นบอดี้ก่อน นี่ครับ อาร์คสวยๆร่องน้ำสวยๆครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ครับ 064-642-3955 ครับ หากสะดวกมาดูด้วยตนเองซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ครับ มาได้ทุกวันทำการเลย นี่ครับฝาท้ายไม่เคยขยับครับ เดิมๆสวยๆ โครงสร้างบอดี้เป็นประมาณนี้ครับ ผมให้ดูข้างล่างกันบ้างบอดี้ด้านล่าง สีทางมะพร้าวครับสวยๆสีไข่แบบนี้ครับ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูถังแก๊สครับ ว่าสภาพถังแก๊สเป็นยังไง นี่ครับถังแก๊ส CNG ครับ อยู่ด้านหลัง ถังแก๊สวันหมดอายุถังแก๊ส 2032 ครับโอ้โหใช้ได้อีกยาวเลยครับถังนี้ สวยๆใสๆแบบนี้ ใช้กันยาวๆนี่ครับ มาร์คเดิมโรงงานครับ CNG โรงงานแท้แน่นอน โอเคครับเป็นประมาณนี้ หนักไปหน่อย นี่ครับ เหลี่ยมสันตัวรถยังสวยงามครับ สวยๆแบบนี้เลย กระจกโตโยต้าแท้ทุกบานครับอย่างที่แจ้ง เริ่มกันที่ข้างหลังก่อนเลย นี่ครับ เดิมๆสวยๆครับ สภาพเบาะห้องโดยสารครับ เป็นเบาะผ้าทั้งคันนะครับ อันนี้ ตกแต่งทูโทนครับสีเบจตัดกับสีเทาดำครับ มีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับทั้งคันเลย กระเป๋าจิงโจ้ มีมาให้ครับ เรามาดูในส่วนของ ฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่ครับอาร์คเดิมซีลเดิม อาร์คสวยๆครับ แผงประตูตกแต่งเป็นทูโทนครับ สีเบจตัดกับสีเทาดำนิดนึงที่วางแขนเป็นสีบรอนซ์เงินครับกระจกออโต้บานคนขับครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับกระจก คันนี้ปรับพับไฟฟ้าครับอันนี้ CNG โรงงาน ผมให้ดูโครงสร้างครับสวยๆสวยๆใสๆ ดูกันทุกจุดเลย เสา A เสา B ครับ น็อตไม่เคยแกะเคยไขครับ ดูละเอียดละเอียดกันไปเลยครับ ผมแกะตรงนี้ขออนุญาตแกะให้ชม นี่ครับ เดิมแท้แน่นอนครับ ผมให้ดูเลขไมล์ครับคันนี้ สตาร์ทให้ฟังเสียงด้วย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 178,000 กิโลเมตรครับ ต้องขออภัยตอนแรกด้วยเหมือนจะแจ้ง 130,000 170,000ครับจำผิดครับ 170,000 กิโลเมตรครับ ให้ดูสภาพคอนโซล ไม่มีริ้วรอยนะครับ ได้เป็นแอร์แบ็กคู่เลยครับคันนี้ แอร์แบ็กคู่เลย วิทยุ CD FM ใช้ได้ปกติครับ
Lens.
ใช้งานได้ FM AM ใช้ได้หมดครับ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกครับ ปรับได้ 4 ระดับ เสียบ AUX ได้ หัวเกียร์เป็นหนังครับ สวยๆ เงาๆ แบบนี้ แต่เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ แบบขั้นบันได ฐานเกียร์สวยๆ ครับ มาพร้อมที่วางของ วางแก้วครับ 2 ใบ พวงมาลัย 4 ก้านนะครับ สวยๆ แบบนี้ครับ มีแอร์แบ็กด้วย สภาพพวงมาลัยก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ สีอาจจะซีดไปนิดนึง นี่ครับสภาพเบาะผ้าเดิมสวยๆแบบนี้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของ ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ สภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันครับ เรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับ 4 สูบ 1,600 ซีซีครับ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน 9195 E20 เติมได้ครับ เติม CNG ได้ด้วย เติมก๊าซได้ด้วยครับ บอกว่าประหยัดไปอย่างมากครับ เครื่องอึดถึกทนแน่นอน ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนครับ เลขไมล์ 170,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ไม่เคยกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนครับ ไมล์แท้เดิมแน่นอน ทางเพชรยนต์การันตีให้ครับ ผมจะพาชมห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ หัวฉีด CNG เดิมแท้โรงงานเลย รอยมาร์กสีแต้มสียังมีนะครับ มีระบบเบรก ABS มาให้ด้วยครับคันนี้ ไม่มีการรั่วไหลของน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีรอยซึมให้เห็นเลย ใสๆเนียนๆครับ เครื่องนิ่งๆครับ เริ่มกันที่เบ้าโช้คเลยครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คเดิมๆซีลเดิมสวยๆครับ ซับในครับ คมๆแบบนี้ครับ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนเลยนะครับ คันนี้ ได้ทำการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามาครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน เพิ่งเปิดมาดูพร้อมกันนี่เลยครับ ฝาน่าจะฝาเปลี่ยนแล้วครับ แต่ยังคงสภาพสวยนะครับ สวยแท้เหมือนฝาเดิมๆเลย เจ้าของเปลี่ยนมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีหน้ามานิดนึง เจ้าของเลยเปลี่ยนมาแล้วครับ แต่ก็ยังมีตาโตโยต้าอยู่ครับ สติกเกอร์ได้หายไปละ ผมต้องแจ้งตามตรงเลย จะได้ไม่ผิดหวัง จะได้ไม่เสียเที่ยวครับ ฝาหน้าเปลี่ยนรับได้ รับได้ เอาไปครับ จัดไป ส่วนอื่นเดิมครับ ซุ้มล้อครับ สองฝั่งเดิมแท้แน่นอน ผมสแกนให้ครับ สกรีนให้ คานหน้าอาจจะมีรอยทำสีมานะครับ พวกคานหม้อน้ำ แจ้งกันตามตรงครับ แต่เก็บงานมาต้องบอกว่าเนียนมากครับ สวย แต่ผมรายงานตามจริงครับ ให้ดูสภาพครับ ต้องบอกว่าช่างทำมาสวยมาก อาจจะมีเล็กน้อยครับ ส่วนหน้า เจ้าของเดิมเลยเปลี่ยนฝากระโปรงมา สำหรับพี่ๆที่รับได้นะครับ คันนี้ติดต่อผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ โทรมาคุยกันครับ มาปรึกษากัน สำหรับเจ้า Toyota Altis 1.6G คันนี้ 1.6G CNG ครับ ปี 13.14 ราคา 249,000 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนงวดละประมาณ 5,000 กว่าบาทได้ครับ สวยๆแบบนี้ น่าใช้มากครับ หาอยู่ไม่ผิดหวัง จะอยู่ใกล้อยู่ไกลเราจัดไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านเลยครับ มีรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ